เวทัพพะชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของการไม่รู้จักกาลเทศะ พุทธกาลครั้งหนึ่ง ยังมีภิกษุชาวสาวัตถีรูปหนึ่ง มีความอวดดื้อถือดี จนเป็นที่เอื่อมระอาต่อภิกษุรูปอื่นๆ ไม่อยากจะเสวนาด้วยจริงๆ เตือนอะไรก็ไม่ฟัง ถ้าเป็นถึงขนาดนี้ เราเอาความไปบอกแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีกว่า เพื่อท่านจะว่ากล่าวตักเตือนได้บ้าง เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบ ท่านจึงทรงระลึกชาติด้วยบุพเพนิวาสานุสติญาณ แล้วพบว่า ภิกษุรูปนี้ เมื่อกาลครั้งก่อน ก็เป็นผู้ว่ายาก จนเป็นเหตุให้ตนเอง และบุคคลเป็นพันๆคน ต้องถึงแก่ความตาย แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงนำเวทัพพะชาดกมาตรัสเล่า ณ พาราณสี มีพราหมณ์คนหนึ่ง รู้และเชี่ยวชาญในการร่ายมนต์วิเศษ ที่ชื่อ เวทัพพะ มนต์วิเศษนี้จะสามารถร่ายได้ ก็ต่อเมื่อถึงคราวฤกษ์ ดวงอาทิตย์ ดวงดาว และดวงจันทร์ ได้โคจรมาอยู่ในมุมที่เหมาะสมทั้งสามดวง ซึ่งในปีหนึ่งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น พราหมณ์จะร่ายมนต์เวทัพพะ ดลบันดาลให้เพชรนิลจินดาหลั่งไหลลงมาจากท้องฟ้า ราวกับสายฝน อยู่มาวันหนึ่ง พราหมณ์ผู้มีมนต์วิเศษ และลูกศิษย์คู่ใจ มีเหตุให้ต้องเดินทางไปแคว้นเจติ ข้าว่าเราใช้เส้นทางอื่นเถอะ ข้าว่าทางนี้ชุกชุมด้วยโจรป่านะอาจารย์ เฮ้ย กระจอกนะ ข้าพราหมณ์ผู้กล้าหาญไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ข้าจะไปทางนี้แหละ เฮ้ย พวกเรา มีคนเดินมาทางนี้แล้ว คล้องตัวมันไว้ ชิงทรัพย์สมบัติมันมาให้หมด กลัว กลัวแล้ว อย่าทำอะไรพวกเราเลย พวกเราไม่มีทรัพย์สินเงินทองให้ท่านหรอก ปล่อยพวกเราไปเถอะ อะไรวะ นานๆจะมีคนเดินผ่านมาให้พวกเราปล้นสักที ดันจนอีก ไม่รู้แหละ ข้าจะจับตัวไอ้แก่นี้ไว้ ไอ้หนุ่มเจ้าจงไปหาเงินมาไถ่มันไป ข้าให้เวลา3 วันนะโว้ย ไม่งั้นไอ้แก่นี่ตาย ข้าบอกอาจารย์แล้วว่าอย่ามาทางนี้ ไงล่ะ พราหมณ์ผู้กล้าหาญ สั่นเป็นเจ้าเข้าเชียว ข้าจะรีบไปรีบกลับ นำเงินมาไถ่ตัวอาจารย์นะ แต่วันนี้เป็นวันฤกษ์ดี ท่านอย่าได้ร่ายมนต์เป็นอันขาด มิฉะนั้นโจรมันอาจจะทำร้ายท่านได้นะ เฮ้อ อาจารย์จะถือดีไม่เชื่อฟังเราอีกหรือเปล่า เฮ้อ ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกไอ้ศิษย์โง่ เดี๋ยวข้าจะร่ายให้เพชรนิลจินดาไหลลงมา พวกโจรเหล่านั้นได้สมบัติ คงจะปล่อยเราไปเอง มัวแต่มารอเจ้ามาไถ่ตัว ข้าคงโดนพวกโจรพวกนี้ทรมานจนตายแน่ๆ นี่ท่านโจรรูปหล่อ ข้ามีวิธีหาสมบัติให้ท่าน ท่านสนใจหรือเปล่า จริงหรือ ไหนลองบอกมาสิ ถ้าโกหกล่ะ เจ้าตายแน่ ข้าสามารถร่ายมนต์เวทัพพะได้ มนต์นี้จะทำให้สมบัติมากมายหลั่งไหลลงมาจากบนท้องฟ้า ราวกับสายฝนทีเดียวเลยล่ะท่าน หัวหน้าโจรได้ฟัง ก็สนใจ แก้มัดมือให้พราหมณ์ได้ทำพิธีร่ายมนต์ เฮ้ย เงิน เงิน เงินลงมาจากท้องฟ้าจริงๆด้วย รวยกันแล้วเรา ช่วยกันเก็บเร็วๆ มนต์เนี่ยเจ๋งจริงๆว่ะ พวกโจรเมื่อได้เห็นเพชรนิลจินดามากมายแล้ว แทนที่จะปล่อยตัวพราหมณ์ไป แต่กลับจับตัวมามัดไว้เช่นเดิม และคุมตัวเดินทางไปด้วยตอนรุ่งเช้า เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อกองโจรเดินมาได้สักพัก ก็เจอโจรอีกกลุ่ม มาล้อมรอบโจรกลุ่มแรกไว้ เฮ้ย ไอ้โจร500 ข้าโจร1,000 ฮ่า ข้าล้อมพวกเอ็งไว้หมดแล้ว ถ้าไม่อยากตายนะ ก็ทิ้งดาบแล้ววางหอบสมบัตินั้นเสีย อยากได้สมบัติหรือ ได้ ข้าได้มาจากการร่ายมนต์วิเศษของพราหมณ์คนนี้ ถ้าอยากได้ก็ให้พราหมณ์ร่ายมนต์ให้สิ จริงหรือพราหมณ์ จริง ดีละ ถ้าอย่างนั้น เจ้าต้องร่ายมนต์ให้ข้าบ้าง แต่มนต์วิเศษข้าร่ายได้ปีละครั้งนะท่าน เฮ้ย เจ้าหลอกข้าเหรอ ฟันซะเลย กล้านัก ร่างของพราหมณ์โดนโจรป่าฟันขาดสองท่อน จากนั้นสมุนโจรก็สู้กันเพื่อแย่งสมบัติ และแล้วโจรกลุ่มแรกก็สู้ไม่ได้ โดนฆ่าตายจนหมด เพชรนิลจินดาถูกเปลี่ยนมือมาอยู่ที่โจรกลุ่มที่สอง พวกโจรเมื่อได้สมบัติแล้ว ก็รีบเดินทางมายังถิ่นของตนอย่างรีบเร่ง สมบัติตั้งเยอะแยะ ได้ครอบครองคนเดียวรวยแน่ สมบัติพวกนี้ต้องเป็นของข้าคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยวข้าไม่แบ่ง พวกโจรต่างคนต่างต้องการสมบัติเพียงคนเดียว จึงรุมฆ่าฟันกันเองตายไปตามๆกัน สุดท้าย กลุ่มโจรนับร้อยนับพันคนก็เหลือผู้รอดชีวิตเพียงสองคนเท่านั้น โจรทั้งสองช่วยกันขนทรัพย์สินเงินทองมาซ่อนไว้ใกล้หมู่บ้านกลุ่มหนึ่ง ให้โจรอีกคนหนึ่งซ่อนไว้ ส่วนอีกคนก็เข้าไปหาอาหารในหมู่บ้าน มาแล้วมาแล้วได้อาหารมาแล้วโว้ย หาอาหารมาได้แล้วก็หมดประโยชน์ ตายซะเถิด ในที่สุด สมบัติก็เป็นของเราคนเดียว กินข้าวก่อนดีกว่า หิวหิวหิว เวลาล่วงไปได้2 วัน ศิษย์ของพราหมณ์ก็นำเงินไถ่ตัวมาให้นายโจร แต่เขาก็ไม่พบใครเลย พบเห็นแต่เพชรนิลจินดาที่ตกเรี่ยราด และศพของอาจารย์ที่ถูกตัดขาดเป็นสองท่อน ไม่น่าเลยอาจารย์ เป็นเพราะความอวดดื้อถือดีของท่านแท้ๆ จึงทำให้ต้องมาตายในป่านี้ มิหนำซ้ำ ยังทำให้คนอื่นเป็นพันต้องมาพลอยตายตามท่านไปอีก เมื่อจัดพิธีเผาศพของอาจารย์แล้ว ศิษย์หนุ่มก็ขนเพชรนิลจินดากลับไปบ้านของตน ทำบุญให้ทานจนหมด แล้วก็ทำทานรักษาศีลไปตลอดชีวิต ครั้นสิ้นชีวิตแล้ว ก็บังเกิดในสวรรค์ตามกรรมดีที่ตนสร้างไว้ อนุปาเยนะ โยอัตถัง อิจฉติโส วิหัตยติ จตาหะนังสุ เวทัพพัง สัพเพเต พยสนะมัชฌคัง ผู้ปรารถนาประโยชน์โดยอุบายไม่แยบคาย ผู้นั้นย่อมเดือดร้อน เหมือนพวกโจรชาวเจติรัฐ ฆ่าเวทัพพพราหมณ์ แล้วพากันพินาศสิ้น เวทัพพพราหมณ์ ต่อมาเป็นภิกษุดื้อรั้น ศิษย์พราหมณ์คืออดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า